เขามองคุณเป็นคนคุย หรือคนที่อยากเริ่มต้นจริงจังกันแน่ The Sun บอกว่าเขาเห็นคุณเป็นคนที่ทำให้รู้สึกสบายใจขึ้นทันทีที่ได้คุยด้วย เหมือนเป็นพลังงานดีๆที่เข้ามาเติมเต็มวันของเขา ความรู้สึกระหว่างคุณสองคนมันไม่ได้เป็นเรื่องเล่นๆ เขาแอบหวังบางอย่างอยู่ลึกๆว่ามันอาจไปได้ไกลกว่าคนคุย เขามองเห็นโอกาสในความสัมพันธ์นี้แบบชัดเจน Three of Swords บอกว่า แต่เขาเองก็มีแผลในใจบางอย่างที่ยังค้างคาอยู่ เหมือนยังกลัวการทุ่มเทเต็มร้อย หรือเคยเจ็บจากความรักจนระวังตัวเกินไป ความรู้สึกดีมีอยู่จริง แต่แผลในหัวใจของเขายังไม่ปิดสนิท บางช่วงเลยเหมือนจะใกล้แต่ไกล เขาสับสนว่าควรเดินหรือหยุดไว้ตรงนี้ก่อน Five of Swords บอกว่า เขากลัวความสัมพันธ์ครั้งนี้จะซ้ำรอยเดิม กลัวพลาด กลัวเสียหน้า กลัวเจ็บตัวซ้ำ จนทำให้คิดเยอะ ทุกอย่างดูเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้ว เขาขัดแย้งกับตัวเองอย่างมาก เขาอยากเริ่มต้น แต่ความลังเลภายในใจยังคอยดึงเขากลับไปเรื่อยๆ ถ้าอยากให้เขากล้าก้าวเข้ามาหาคุณจริงๆ พิมพ์คำว่าขอให้ชัดเจนขึ้นไว้ในคอมเมนต์ เพื่อดึงพลังดีๆให้ความสัมพันธ์ขยับอย่างที่คุณต้องการ แต่ถ้าอยากเจาะลึกว่าความสัมพันธ์นี้จะไปได้ไกลแค่ไหน หรือเขารู้สึกยังไงกับคุณจริงๆ ทักมาดูดวงส่วนตัวได้เลยค่ะ